สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้จะมาอัปเดตต้นอะโวคาโด และมาบอกวิธีการปลูกแบบไหนให้ต้นโตเร็ว ต้นสมบูรณ์นะครับทุกคน ก็คือต้นอะโวคาโดต้นนี้เลย ต้นโตเร็วมากนะครับทุกคน เรามาดูเคล็ดลับในการปลูก ก็คือต้นนี้อายุยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ก็คือประมาณ ห้า เดือน แต่ว่าต้นโตเร็วมาก ต้นสูง ต้นสูงแล้วนะครับทุกคน อ่ะ เรามาดูใบเขียว ก็คือต้นนี้จะเป็นต้นอะโวคาโดสายพันธุ์ปีเตอร์เซ็กนะครับทุกคน ลูกจะกลม และก็มีรสชาติที่อร่อยมากๆนะครับ อ่ะ จะเป็นทรงพุ่ม ปลูกยังไม่ถึงหนึ่งปีก็คืออายุห้าเดือน แต่ว่าต้นโตเร็วมาก เรามาดูเคล็ดลับกันเลย ก็คือหลักๆเลยนะครับทุกคน ต้นอะโวคาโด ก็คือผมปลูกผมจะใช้ฝุ่นแบบอินทรีย์ ก็คือขี้วัว ขี้วัวเป็นหลักเลยนะครับทุกคน ก็คือต้นอะโวคาโดจะชอบในการปลูกแบบเอาขี้วัวใส่นะครับทุกคน ก็คือเรามาดูเนาะ รอบๆผมจะนำขี้วัวมาใส่ ก็คือขี้วัวแห้งก็ได้นะครับทุกคน หรือว่าขี้วัวที่ยังไม่แห้งเราก็สามารถใส่ได้เลย ต้นอะโวคาโดโตเร็วแน่นอนนะครับ ซึ่งหลักๆต้นอะโวคาโดจะชอบกับขี้วัวมากๆ จะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็ว ก็คือต้นนี้เลย ผมจะนำขี้วัวมาใส่ก็คือเดือนละครั้งนะครับ แล้วก็ทำการรดน้ำ หรือว่าถ้าต้นโตเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆก็ได้ ซึ่งต้นอะโวคาโดปลูกง่าย เกือบทุกๆพื้นที่สามารถปลูกได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งรสชาติก็อร่อยเนาะ ต้นอะโวคาโดสำหรับใครที่ชื่นชอบ หรือว่ารักในการปลูกต้นอะโวคาโดนะครับทุกคน ก็สามารถนำเอาเคล็ดลับนี้ปลูกได้เลย ก็คือนำเอาขี้วัวใส่ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่ก็ได้ ถ้าหากมีฝุ่นหมักก็ทำฝุ่นหมักเองก็ได้นะครับทุกคน ก็คือเศษใบไม้แล้วก็ผสมกับขี้วัว หรือว่าถ้ามีขี้วัวก็นำขี้วัวมาใส่เลย ต้นอะโวคาโดชอบขี้วัว อ่ะเรามาดูเนาะ ขี้วัวที่ผมนำมาใส่ ก็คือจะเป็นขี้วัวแห้ง ซึ่งขี้วัวสดก็มีนะครับ แต่ว่าเราจะใส่ระยะห่างระหว่างต้นเนาะ ก็คือรอบๆทรงพุ่มนะครับทุกคน ห่างออกไปเนาะ เราจะใส่รอบๆ ซึ่งจะทำให้ต้นอะโวคาโดของเราโตเร็วแน่นอนนะครับ ก็คือตัวอย่างต้นนี้เลย ต้นสูงมากๆ อายุยังไม่ถึงหนึ่งปี และในการดูแลรักษาต้นอะโวคาโด เราไม่จำเป็นต้องดูแลรักษาอะไรมากก็คือปลูกทิ้งไว้แล้วก็ เน้นเน้นฝุ่นทางดินก็คือขี้วัวแห้ง หรือว่าขี้วัวสดก็ได้นำมาใส่รอบๆเลย ต้นอะโวคาโดก็จะโตเร็วแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ก็คือเคล็ดลับและเทคนิคดีๆที่นำมาฝาก และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ